ลองก่อน test test ครับ test
เอาอันนี้อันนี้
ไปยืนทำไมเนี่ย
อันนี้
เดี๋ยวไม่มีลูก
เอารถเอา
โอ้ถ่ายถ่ายไม่มีลูกเลย
เอาคนถ่ายมั่งนี่
ย้อนแสงเปล่า
ได้ได้ ได้แดดยังไม่แรง
ได้ได้ได้
ได้
ได้ได้ได้
ได้ได้วิวข้างหลังเลยนะ
ถ่ายตากล้องนะ
เฮ้ย
สวน
ไหนทางไหนครับ
เอาหลังนู่น
อ้าวกลับทางแล้วอ้าว
ทางนี้ดิหันหน้ามานี่
เอาทางนู้นเหรอ
หันหน้ามานี้ดิหันหน้ามานี่หันหน้ามานี่
แสงย้อนแสงครับ
แสงย้อนครับ
ไปยืนกับแม่ยืนกับแม่ก่อนเร็วดิ
มาเร็ว
ช้า อย่าช้าดิ
ไปยืนข้างหน้าเลย
นั่งลงนั่งลงครับผมนั่งนั่งลงดูตา ตาในแบบเท่ากันเลยอ่ะ เสียสละมันเป็นในแบบบ้างเถอะ ตากล้องอะเยอะเกิน
ไม่เดี๋ยวเอากล้องไปฝั่งนู้นไง ถ่ายกลับมามั่ง
ผมว่าตากล้องไม่เห็นเดี๋ยวไปดูเอาดีกว่า เอาดึงป้ายตึงๆลูกดึงป้ายตึงๆดึงป้ายตึงๆเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวโทษทีโทษที
เอาเอาเฮหน่อยแล้วเอาเฮหน่อยมันบันทึกเสียงนะครับ สอนต้องบันทึกเสียงด้วยเหรอครับ ไม่ใช่มือมันยอมยกที่ต้องให้เฮแล้วมือยก
เดี๋ยวเดี๋ยว ตั้งเวลาถ่ายนี่ครับ
วิ่งเหรอ
เอาละเอาละ
ไปวิ่งเอาเหรอ
ตากล้องไปให้หมดเลยครับ ตากล้องไปให้หมดเลยครับ
เดี๋ยวไปดูเอาไม่ต้องถ่าย
เร็วเข้ามาเร็วพี่เข้ามา
นอนข้างหน้าเลย